ดีค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะอีฉันมาเจออะไร นี่นะคะ เขาเรียกว่า Radish นะคะ ตามหาตั้งนานแล้ว บอกน้องบอกว่าเธอหาซื้อแบบนี้มาให้ฉันกินหน่อยนะคะ อันนี้กิโลละ100 บาทเดี๋ยวอาจารย์จะซื้อไปนะคะ มาดู ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะท่านผู้ชม แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันมีรสชาติเป็นยังไงนะ แต่อาจารย์จะเอาไปกินก่อน อย่างนี้ไม่ได้คือเราไม่ลองเราจะไม่รู้เด็ดขาดนะคะ ค่ะ ลองดูนะ นี่นะคะ ลองดูนะคะว่าคืออะไรนะ ลองดูเดี๋ยวเอาไปกินดู